สวัสดีครับ นางรองพอได้เรียนพบกับผมโทนสายเสียบครับ วันนี้ผมโทนสายเสียบแล้วก็ล้านสายเจ้าจะพาพี่น้องมาหาปลาค้าวครับ ที่ห้วยลำมาศครับผม ก็ไม่รู้ครับว่าจะมีแต้มมีตัวไหมครับ ลองมาลุ้นกันครับผม เห็นล้านสายเจ้าบนอยากกินหลายคลิปแล้วครับพี่น้อง ก็เลยไม่มีโอกาสได้พามาสักทีครับ วันนี้ก็จะลองมาดูครับ มาลุ้นช่วยกันครับผม การหากินก็มีหมานมีไม่หมานครับ แต่เราไปลุ้นกันเลยครับผม
สวัสดีครับ
ครับล้านสายเจ้าครับผม เบ็ดก็เป็นเบ็ดเมตรเจ็ดสิบที่เราดักในห้วยนะครับ พี่น้อง แต่วันนี้เราจะใช้เรือลงมาครับ เพราะว่าชายฝั่งมันเดินยาก แล้วก็เหยื่อที่เราใช้วันนี้ก็เป็นเหยื่อลูกปลาดุกครับผม เป็นลูกปลาดุกเล็กครับ ไปครับค่ำแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ นี่ก็เป็นสภาพหมายครับผม อันนี้เป็นห้วยลำมาศนะครับ พี่น้อง เป็นห้วยลำมาศ ลองลงไปนู่นครับ นี่ก็น้ำเต็มห้วยเลยครับผม ไปครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ
เออ กูว่าแต่มึงไม่มีคนดูลูกเว้ยบอกอ่ะ
นี่ครับ เราเกี่ยวตัดหลังเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นแรกกันครับ ขั้นที่สองครับ นี่แหละครับ ให้ลูกปลาดุกเขาดิ้นอยู่ลักษณะแบบนี้ครับผมไปครับ เดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันครับหน้าพี่ลัง
ฮะ
ขอทั้งหน้านะ
ข้างหน้า
ใส่ยากครับโอ้ใส่นี่ก็ได้เข้ามาแล้ว
เขามาแล้ว
ก็จะวิเวกวังเวงลักษณะแบบนี้แหละครับ ถ้าคนใจไม่แข็งพออาจจะไม่กล้ามาหากินแถวนี้ครับผม แต่ก็ไม่มีอะไรแล้วครับ พวกผมมาหากินกันบ่อย นี่แหละครับ ลักษณะหมายที่เราจะใส่ ตามชายป่าแบบนี้แหละครับ ฝั่งนู้นจะใส่ง่ายกว่าไหมพี่ลั่น ไฟฝั่งนู้นจะใส่ง่ายกว่าไหม
ง่ายกว่า
เนาะ
อืม
ข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ
อืม
เดี๋ยวเปลี่ยนฝั่งนู้นครับพี่น้อง ทางนี้ใส่ยากครับผม โอ้แต่ทางนี้ก็ใช้ป่ายัดลงมาอย่างเลี้ยเลยนะ เดี๋ยวหาบ่อนน้ำหันเอาเนาะ อ้าวปัญหาอีกแล้วครับพี่น้อง ฝนลงเม็ดครับผม ฝนตกครับ เนี่ยเนาะใส่ไว้เดินเดินเนี่ยเนาะพี่ลานเนาะจะคันเนาะ
อืม
อ่ะ ไป เราลูกกระจอกเลยว่าพี่ลาน
อืม เขารำเป็นเหยื่อเขาเป็นตัวเป็นแคน วิชาใครวิชามัน
เดี๋ยวแต่ดวงแล้วเนาะ
แล้วแต่ดวงดวงใครดวงมัน
แม่ พี่น้องเดี๋ยวผมจะให้เขาดู ว่าเขาใส่กันแบบนี้ครับ แถวมาดเขาเล่นกันแบบนี้เลยครับ นี่ครับ ว้าว
โอ้ว้าว
แม่เขาใส่ปลาดุกใส่นี่กันเลยครับ ของผมนี่ลูกมันเลย โอ้โอ้โอ้ เขามัดไว้ตามชายเลอะเลยครับ พอก่อนครับพี่น้อง ยังดักไม่เสร็จอะครับเหลือตั้งหลาย น้ำมันกว้างเกินครับเราไม่รู้จะหา ดักทางไหนครับผม แต่คืนนี้ก็คงจะไม่ได้ยามหรอกครับ คงจะมาดูตอนเช้าเลยทีเดียวครับผม ตอนนี้ก็คงจะยามกลับครับ ไปครับพี่น้องไปรุ่นด้วยกันครับผม ยามมาเมื่อกี้ไม่มีซักแต้มครับพี่น้อง น้ำก็ขึ้นเร็วเกินครับ จากตอนเช้ามาจะถ่วมเบ็ดหรือเปล่าครับเดี๋ยวให้ล้านสายเจ้ามัดเรือไว้นี่แหละครับ เราไม่เอากลับดอกลำบากครับผม ตอนเช้าก็มากู้เบ็ดอีกครับ ไปครับเดี๋ยวกลับบ้านกันแล้วครับ คอยมาลุ้นอีกทีก็รอบเช้านู่นแหละครับ จะมีแต้มมีตัวให้พี่น้องชมไหมแบบนี้ สวัสดียามเช้าครับพี่น้องครับ ได้เวลาพาพี่น้องมากู้เบ็ดมาเก็บเบ็ดแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปลุ้นกันเลยครับว่าจะมีแต้มมีตัวไหม เมื่อคืนก็ไม่มีสักแต้มครับผม น้ำขึ้นค่อนข้างจะเยอะครับ คันแรกก็ทรงไม่คือเลยครับพี่น้อง
ตกมา หรือว่าเขาละไปก่อนไหม เรือเข้าหายก่อน
อ้าวคันแรกก็เหยื่อหมดครับ เอ้ย
ลืมเบรก
ชึบ คันแรกก็แห้วเลยครับผม โอ้นู่นคันสองครับคันสองก็ยังแห้วอยู่ครับ ทำไมคอเบ็ดมันลอยบนฟ้าอย่างไงพี่ลาน หน้ามันลงนี่ปะ ก็เนี่ยคอเบ็ดทำไมมันลอยอยู่นี่ โอ้พี่น้อง ปลาไหลครับ กัดสายหลีดผมขาดเลย โอ้ ลอยเชือกเปียกๆไปเลยครับนี่ หรือว่าโดนเขาตัดเอานี่ครับนี่
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เพราะว่าตอนเรากลับ เราเห็นเรือจอดอยู่ใต้สะพานครับ แต่ว่าตอนนี้เราไม่เห็นเรือแล้วครับ พี่น้องช่วยผมวิเคราะห์ด้วยครับ ลักษณะขาดแบบนี้เป็นปลากัดหรือว่ารอยตัดครับผม โอ้ งานเข้าแล้วครับ ถ้ากัดสายขาดแบบนี้ก็มีอยู่ตัวอย่างเดียวเลยครับชะโด ถ้าอย่างอื่นไม่น่าจะขาดครับ ไป แจ้งแล้ว ยังไม่เห็นปลาสักตัวเลย กูจนจะหมดเบ็ดละ เออเหยื่อกระดินดี เป็นไงพี่ลานเอ้ย โอ้ย เป็นไง <laughs> ก็พูดเสียงอ่อยเนาะ โอ้ย ปลาค้าวก็ไม่เห็นปลาอื่นยังไม่เห็นอีกต่างหากนะ ไปทางไหนหมด ดู ตามชายพุ่มตามอะไรก็ ใส่หาจนไม่เห็นเห็น ถ้าว่าโดนเลยดิ ไปไหนเนาะ น้ำใหม่วะ
น้ำไหมน้ำเก่าอ่ะมันก็พอโว้ย
เนาะ ก็น่ากินเลยเว้ย
แต่ยัง อยู่ครบ ตีลำยางมันมาอยู่ฝั่งนี้ได้ไง ตอนที่แรกมันอยู่ฝั่ง มันจะ ระแต่ว่าดึกว่าดื่มก็ได้
เป็นที่ยังไง ติดทุกคันครับ ปลาอะไร ปลาดุก เอ้ยได้เก็บบรรยากาศลำมาศมาฝากพี่น้องอยู่วันนี้ ได้แต่ดูบรรยากาศแหละ แต่ไม่เห็นสักแต้มเลย เอา ปลาอะไรครับพี่น้องนู่น ว้าว
สูบจริงๆด้วย
ปลาสูบจริงๆด้วยโอ้พี่ล้านรวยปลาอะไรกัดมันเว้ย ปลาอะไร ปลาข้าวกัดที่นี่พี่ล้าน รวยปลาข้าวกัดว่ะพี่ล้าน ว้าว ว่าแต่จะกลับบ้านมือเปล่าครับพี่น้อง มีเต็มอยู่ครับผม แต่พี่น้องลองดูว่าครับ นี่ ผมว่ารอยปลาข้าวเลยครับกัดนี่ เก็บถลอกหมดเลยครับทั้งสองด้านเลย โอ้ รอยเขียวครับนี่ ทำไมถึงไม่ติด อ่ะเดี๋ยวให้ร้านสายเจ้าไปตำส้มมะม่วงครับ ทำหน้าอย่างนั้น
กดได้กว่าสูบก็ได้สูบจริงๆ อืมได้รู้เป็นพอได้ค่ะลูกยาย ไม่ใช่รอยดูนี่
ไม่ใช่ ถ้ารอยดูขาดแล้ว ตอนนี้เก็บเบ็ดเสร็จหมดแล้วครับ เตรียมตัวกลับบ้านกันแล้วครับ ก็ตามที่พี่น้องเห็นแล้วแหละครับ ไม่มีปลากินเบ็ดเลยครับผม มีปลากระสูบกินตัวเดียวนั่นแหละครับ ที่ร้านสายเจ้าจะเอาไปตำส้มมะม่วงกันแหละครับ ไฮ ซื้อลูกปลาดุกมาปล่อยแท้ๆพี่น้องวันนี้ นี่ก็สายแล้วครับ อย่าไปทำงานต่อครับผม ไม่ได้ปลาก็เอาพักนี่แหละครับพี่น้องเอ้ย จมูกปลาไหลเนาะพี่ล้านเนาะ
จมูกปลาไหล มันเจ็บไหลอย่างนั้น
เก็บ
โอ้
เก็บยังไง
ประเด็ดเอาสุดยอดมันวะเอ้ย
โอ้เขาก็กินไปมันแล้วอ่ะเออ กินให้มันท้องเขียวไปไปไหนนะ
เออ
ชดชีวิตไปเลยนะหาปลาไม่ได้
เออ โอ้ยฟังอะไรเป็นตะอยากหัวเนาะ
เอา ให้มันท้องเขียวไปเลย พอยัง
แล้วแต่
แล้วเอาไหม
ไม่เอาดอก
เอา
เฮ้ย
คือว่างั้น มากลางคืนนี่โคตรวิเวกวังเวงเลยแหละครับพี่น้อง ดูสภาพครับโอ้โห ความรู้สึกผมผมว่ามันน่ากลัวเลยทีเดียวครับ สำหรับคลิปนี้ก็ มีแต่ภาพบรรยากาศนี่แหละครับผม กับปลาสูบตัวหนึ่งครับ ลานสายเจ้าจะเอาไปตำส้มมะม่วงนั่นแหละครับ คลิปนี้ผมทุนสายเสียบแล้วก็ลานสายเจ้า ก็คงจะต้องขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแต่เพียงเท่านี้แหละครับ เดี๋ยวยังไงเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ มันต้องยิ้มต้องยิ้ม อดตามเคย ไอ้หนวดรู้สึกว่าจะ
หายากเหลือเกิน
ดวงจะไม่สมพงษ์กันเท่าไร
มันต้องมีโอกาสสักวันเนี่ยนะแกมือมันนี่ ขนาดเขาเซียนในนี่เขายังไม่ได้จักตัวเนาะ
เออ